สวัสดี
สวัสดีค่ะคือวันนี้น้องไปไปใช้คาเฟ่ดีนะคะ เล็ก แม่
ตามมาเลยค่ะ
ไปเลยค่ะ
เอ้ยน้องไปอย่าเพิ่งไปทางนั้นมาทางนี้ค่ะตามแม่มาอย่าเพิ่งไปเล่นโซนข้างนอกนะคะเรามาดูข้างในกันค่ะ เลยเปิดประตูไปเลย ทางนี้ค่ะ ไปเลย เดินเข้าไปเลยเดินเข้าไปเลย โอ้มีอันนี้ด้วย มาดูตรงสไลเดอร์ก่อนไหมคะมาดูสไลเดอร์ก่อนค่ะ มาเลย โอ้มีกระบะทรายด้วย ระวังน้องด้วยนะคะ ไปเลย โอ้โห ไปยังไงอะลูกเฮ้ย มันมีขึ้นไปข้างบนด้วยอะ เฮ้ยน้องไป แต่แม่ต้องขึ้นตามไปใช่ไหมเนี่ย แม่ขึ้น โอ้โห โอ้โห เดี๋ยว โอ้ยมัน เดี๋ยวโอ้โห ดูช่องแค่นี้ ความสุขของลูก โอ้ยดูช่อง โอ้โห โห ชอบไหมคะ โอ้เล่นอันไหนก่อนดี เล่นอะไรก่อนดีคะ หุยของเล่นเต็มไปหมดหุยน้องไฟนี่มีอันนี้ด้วยมีที่น้องไฟอยากได้ด้วย นี่ ไม่เคยเล่นเลยนะโอ้โห นี่ติ๊กติ๊กติ๊ก ค่ะ เอาไปหันหน้ามา ปีนเลยค่ะ ปีนได้ไหมฮึ ลื่นอ่ะโอ้โห ดูสิทุกคนที่นี่น่าเล่นมากเลย อ่ะปีนขึ้นไปเลยนะ เอ๊ะ โหเราไปเก่งมาก โห ไปสุดยอดเลย โอ้ไปเก่งขึ้นมาก อ่ะขึ้นไปเลย กลัวเปล่าลูก โอ้ ขึ้นอีกอึ๊บ ขึ้นอีก เร็ว ขึ้นมาเลย พร้อมยังบ๊ายบายแม่ก่อน เป็นไงบ้างขา ไม่เจ็บเหรอคะโอเค เดี๋ยวกระโดดใหม่กระโดดใหม่กระโดดใหม่ให้แม่ดูหน่อยแล้วแม่ถ่ายรูปก่อน เอ้ย อันนี้ก็ต่อรถไฟใช่ไหมคะอ๋อต่อรางรถไฟ โอ้ไอคอกแคก โอ้ ค่ะ โอ้น้องไปขึ้นไปอยู่ข้างบนแล้วค่ะน้องไปโอ้โหดูดิดิ นี่น้องไปขึ้นไปอยู่ข้างบนแล้ว เร็วนี่ไปทางนี้ลูกทางนี้ นี่ นี่ นี่เลยเข้ามาเลย มีอะไรบ้างคะ อันนี้มันเป็นอะไรอ่ะ ส่วนอันนี้เป็นอะไรคะอ๋อ 11 2นี่ A B C นี่ A B C นะคะ ไหนไหนอันไหนตัว A ค่ะตัว A อ่ะตัว A เจอเปล่า นี่เข้าบ้านน้องไป เข้าบ้านบ้าน เข้าบ้านเลยหุยมีเปียโนด้วย โอ้มีสวนสนุกข้างนอกด้วยเดี๋ยวค่อยไปเล่นข้างนอกเนาะ ไปเล่นสไลเดอร์ต่อไหม อันนี้น้องไปทำอะไรอยู่คะ โอ้โห มันมีอันเป็นลิงด้วยอะลูกนู่นลิงอยู่ข้างหลัง ไปเล่นตรงเปียโนไหมมีเปียโนด้วยน้องไป หิวน้ำบอกแม่นะ เฮ้ย อันนี้มุมห้องแต่งตัว มีมุมห้องแต่งตัวด้วยค่ะ น้องไปมีที่ปัดแก้มด้วย โอ้ตรงนี้ทุกคนมีห้องแต่งตัวด้วยมีหวี อุ้ยแล้วก็มีชุดสวยๆด้วยนะ นี่มีชุดสวยๆเยอะเลย น่ารักมากๆเลยอ่ะที่นี่อ่ะทุกคน นี่มีวิกน่ารักมาก เอ้ยไปแล้ว ไหนมีช้อปปิ้ง มีช้อปปิ้งอ๋อนี่ก็มีผักน้องไปอันนี้อะไร แตงกวาแครอทที่ไหนเราน้องไปอันนี้อะไร ข้าวโพด โอ้ อันนี้เอาไว้ช้อปปิ้งค่ะช้อปปิ้งไปหยิบผักตรงนั้นมานี่น้องไปเราไปหยิบผักตรงนั้นมาพอไปหยิบผักตรงนั้นเสร็จแล้วเราก็มาล้างทำกับข้าวตรงนี้ ใช่ ตอนนี้น้องไปกำลังจะไปช้อปปิ้งนะคะไปซื้อผักเหรอคะ โอ้โห ช้อปปิ้งค่ะช้อปปิ้ง โอ้อันนี้ มีที่ระบายสี ว้าวทำอะไรอยู่คะ ระบายสีอันนี้เจ้าตัวอะไรคะ
ตัวหมา
เจ้าตัวหมาภาษาอังกฤษว่าไงคะ Dog และอันนี้อะไรคะ Rabbit เดี๋ยวระบายสีแล้วเดี๋ยวเราจะไปเล่นกันโซนข้างนอกนู่นข้างนอกมีโซนให้เล่นด้วยเป็นสนามเด็กเล่นกลางแจ้ง โอเคไหม แม่เจอแมวเหมียว มันนอนอยู่ในห้อง เฮ้ยจะเข้าไปหาแมวเหมียว นี่แมวเหมียวอยู่นี่ นี่มาหาแมวเหมียว ฮัลโหลด้วย เอ๊ะแมวเหมียว โอ้โห ชอบให้เกาพุงอ่ะน่ารักจังเลยอ่ะ พี่หมีฮัลโหลสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ค่ะโซนต่อไปเป็นโซนลานกลางแจ้งนะคะ นี่ โอ้โห ลงไปขึ้นไปข้างบนเลยลูก แล้วทางนี้มันแดดร้อนไปนิดนึง มันแดดร้อนลูก แดดร้อน เดี๋ยวค่อยสัม นี่ขึ้นบันได ขึ้นไปเลยค่ะ โอ้โหมันแดดร้อนไปนะ เดี๋ยวค่อย ต้องเหมาะกับการเล่นตอนเย็นแดดเปรี้ยงๆอย่างนี้ก็ต้องเล่นในห้อง มามันจะสไลเดอร์ไหมเนี่ย มันจะร้อนนะสิ เฮ้ย อ้ายร้อนตูด <laughs> ร้อนตูดใช่เปล่าโอ้ เฮ้ยน้องไปมีไก่ด้วยอ่ะนี่น้องไปตรงนี้มีไก่ด้วยอ่ะ โอ้โหตรงนี้มุมถ่ายรูปสวยๆเยอะมากเลย ว้าวน้องไปแม่เจออะไรนี่ ไปขาวันนี้เร็วแม่เจออะไร นี่แม่เจออะไร ฮาย ฮายกุ๊ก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 กอไก่กุ๊ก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  ขอไข่กุ๊ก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  <laughs> หุ้ยหุ้ย ฮัลโหล น้องไปขาตัวอะไรเนี่ย โอ้โห มีพี่หมู โอ้ยพี่หมูนอนอูดอยู่ตรงนี้เลยอ่ะ ฮัลโหล เฮ้ย อ๋อ น้องไปแม่เจออะไรนี่ เฮ้ยอันนี้อะไรอ่ะ อุ้ยมันเป็นไข่ของพี่เป็ดแน่เลย เป็ดเฮ้ยฝั่งนี้มีอะไรอ่ะ อุ้ยมีไก่กุ๊ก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 กอไก่กุ๊ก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 เงี้ย โอ้โห เฮ้ยน้องไปไอตัวนั้นมันมีไข่ด้วย นั่น อุ้ยกล้องมันไม่โฟกัสอ่ะเดี๋ยวนะว้ายเธอจะมาหาฉันไม่ได้นะนั่นไข่มันอุ้ยทำไมกล้องมันเป็นอย่างเงี้ย โอ้ยทำไมกล้องมันเป็นอย่างเงี้ย น่าจะให้ดูไข่มันซะหน่อย นั่นมีไข่มันด้วย ฮัลโหล อะไรนะคะว้ายน้องไปมันจะจิก มันจะจิกแล้วนะทำไมนะ เฮ้ยมันมีไข่จริงๆด้วย เฮ้ยมีไข่กี่ฟองอะน้องไปนับสิ มี4 ฟองอุ้ยมันมีไข่4 ฟองเลยอะมันรอให้เราให้อาหารมันอะมันมาต้อนรับเราฮัลโหลสวัสดีเจ้าไก่ โหมันมีไก่กุ๊ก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  อุ้ยน่ารักจังเลย อ๋อโดนขังอยู่ในนี้เหรอลูก อุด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  อุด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  ต่อไปต้องจับมันสิ จับได้ปะ เฮ้ย <laughs> มันนอนหลับอยู่อ่ะ มันนอนหลับอยู่ เอาตัวนั้นตื่นแล้วเหรอฮัลโหลสิ ฮัลโหล
แม่มาเจอกันนะวันนี้ ถ้าเกิดวันนี้ต้องลาไปก่อนนะคะฝากกดไลค์กดแชร์ไปด้วยนะคะบ๊ายบาย
อู้มันเป็นรังนกรังใหญ่มาก ขึ้นไปเลยลูก ขึ้นไปได้เลย โอ้ โหตรงนี้มันก็จะมีปลาด้วยอ่ะน้องไป ดู ยู เดินขึ้นไปได้เลยค่ะ ระวังตกน้ำนะคะ อ๋อ ก็จะมีปลา โห ฝั่งนี้ที่เล่นทรายค่ะ โอ้ โอ้ยฝั่งนี้มีที่เล่นทรายด้วยล่ะ เดี๋ยวเสื้อเราแอะ โอ้ขับแมคโครเหรอคะ โอ้โห คนขับแมคโครน่ารักจังเลยค่ะ โอ้โห ขับได้ไหมคะ โอ้ยคนขับแมคโครน่ารักจังเลยค่ะ โอ้มันเป็นรังนกรังใหญ่มาก ขึ้นไปเลยลูก ขึ้นไปได้เลย อ่ะ
ถ้าแบบวันนี้ต้องลาไปก่อนนะคะกดไลค์กดแชร์ไปด้วยนะคะบ๊ายบาย
เย้